Kato Bakawata temo Namng namatsami Supati Pano Baawawato Saga sangko sanghang namami Meanghan Wisungwisung Raragaaya diaranne nasaha ීමම්भ विසු සරගන थाया සරනසාनමම්भ සු विස රගනथया රणනසාन ครับวันนี้ก็มาร่วมทาบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันพระใหญ่นะครับก็ขอ,อนมโมทนาสาธุกับพ่อแม่พี่น้องญาโยมทุกทกท่านด้วยร่วมบุญนำกันเด้เอแสดงความดีใจด้วยที่เรารู้สึกดีๆต่อกันนี่แหลคะค่เรียกว่าทาบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน

โมตัสสะบกคะวโตอะระหะโตสมมาสมพุทธัสสะอิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโธชนังาทธุชมา อิมานีมาหยัพันเตมังพันเตพัตานสัทนตัุลานสัพริวรานีสัพปริวรานีกุสังคัสสาภิกสามโนาสาธุโนพันเติกสังโฆิกโฆอิมานีพัตตานพตาันทุลสปริวรานีสัปริวรานี ปฏิคานาโตุปฏิคันระตุอามะฮกังอามะฮกังทิคาระตังทิคาระตังอิต ايا อิต ايا สุข ايا ะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายพัตตาหา และข้าวสารทั้งบริวาร,ท,ร,วารทั้งหลายเหล่านี้และพระภิสูสงขอพระภิสูสง,สสงจงรับจงรับพรต,ตาหารและข้าวสารอาหารแห้งทั้งบริวาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขข้งข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติกาของข้าพเจ้าด้วยตลอดการละนานเทิน